ไปหากินเพิ่นไปตะเก่าได้อยเหรอเราไปเราได้บางทีก็ได้เครื่องคู่เป็เครื่องคู่ผู้แม่เลยเราชะนองนำน้อยบางทีหอดชองคู่นำบางทีคู่ปลายปลามแมลายำยาปลาโคปลาดุกปลาเค็งปลาดุกปลาเค็งเนาะพอได้กินง่ายง่ายใช่ไหมกระไฟลูกชายไปแล้กระไฟกระไฟเอามาลูกชายเอาไปปลาแม่เลย แต่เพิ่กนกรนะดุเนาะผูดูกกเจ้าเนาะย <No. S 1> บ่ลุ้ง <No. S 1> มาเอาก่ะกาินเน้ะลูกผูกกละเคยแม่เคยพาไปเอาไงตัว,ตวพาเพิพ่นไปโนยพาไปแล้วเพิ่นก็นเลยเอันวาลื่องเรื่องหาพี่น้องว่าไง กับสบ,บายดีสบ,บายดีพ่อแม่พี่น้องทางลาวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางไทยพ่อแม่พี่น้องทางต่างประเทศนะเพื่อนเนาะเอาพี่น้องไอ้มาพบมาพอกันอีกแล้วพี่น้องกับลุงเฮิร์มชาแนลคือเก่าคือเดิมนะพี่นเนาะตอนนี้ก็อยู่บ้านวังคูนเมืองเซปอลแมงสวรรค์นเขตเข้านะเพื่อนเนาะเอา้ามาพบมาพอกันมานดีกับลุงอยู่นี่แหละพงงี่น้องเอ้ยอยู่เลิรนอ่อบอง เพื่อนซ่านบานซองของน้องกุ้งนางเพื่อนตั้งไว้นี่แหละพี่น้องพอดีลุงกฤตศีเขามาหาทางน้องสันเมลูกซีเขานี่แหละพี่น้องเอ้ยมืาอนี้ก็ได้เนาะเพราะว่าลุงก็ได้นัดเฮนัดทรายเพื่อนมาถอกมาเทมื่อนี่เห็ดของน้ำของในให้ทางน้องเพื่อนให้น้องเพื่อนไปหันนำอาภูศรีมาเห็ดของน้ำของในให้น้องเพื่อนน้องพี่น้องว่าเพื่อนศรีตกลงราคาเท่าใดพี่น้องเห็ดของน้ำของในเที่ยนี่น้องพี่น้องลุงกับมากะ มีงานเก็บงานคือน,น้องสันแน่แล้วก็เ,เ,เ,เพื่อนอีกเพื่อนหนึ่งพี่น้องเนาะมีข่าวดีมาแจ้งพนิกที่อันหนึ่งพี่น้องเลยเพิเ่นก็คือสิดีใจหรอกถ้าเพิ่นถ้าลุงไปแจ้งเพงิ่นเนาำไปเนาะไป,ะไ,ปไปโอบไปล้มไปวอาไปจ่าน้ำน้องสันก,สก่อนว่าเพิ่หนหามาได้พอสางเนาำไปเนาะเอาเนาะไปพีนป่น้องไปอ้าวเนาะพี่น้องเนาะ ามาเหมือนเสเปยงห่อนแห้งพี่น้องเอ,อ้ยสุดๆเลยโอ้ยแดดหอมเพียเพียพี่น้องเนาะลุงกะามากับเบาะเงาสองคนเนาะพี่น้องลุงกะดูโตนเราอยู่พี่น้องเอ,อ้เบาะเงาล้วกับฝ่ามาเก็บการเกร็บงานยันขึ้นมาเทียเท่ยวหน้าเที่ยวหน้ายันบริมาณน้ำหมูน้ำพวกเราว่ะยันลูกยันเมียออกลูกไปสั่นว่ะตัว นือกว่ามานือกว่าเพิ่นตั้งสูงตั้งเสาเลยเนเนยังมิดสมอยสีมีอยู่เนาะโอ้ยพวกทางพี่ก็ถือแต่ลำพงเลยเนาะทางนี้ก็เนาะโอ้ย,อยมองอาบน้าเล็กน้อยบ่นนี่นะ,ะโดยเอาสบายดีเด้อเอาทูจา้าทุกกะโดยพาทูจา้าดูทุกง่ายทูจ้าดูสบายดีด้วยสบายดีไปไเอ้ ดูอ่ะเอ้าอึ๊บเอ้ยขนมอันนี้ขางัวขางัวเคยกินอยู่บ่กขาแข่งัวเคยบ่เคยกินละบ่เคยบ่อันนี้นี่เผาได้ต้มบ่แม่นต์ย่งไี้เอ็มมาทางเบาเงาเพิ่นซื้อพี่น้องเอ้ยเบาเงาบ่โอ้ยไปซื้อไปเผาอยู่บ้านบางคุณต้มอยู่พุ่น่าเฉยมาฮะเผาได้ก็ต้มบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเลยบ่เคย ไอผัวเอ็ดเบิ้งอ๋อไอเห้ยผัวเอ็ดเบิ้งอู้ยไป็นเช่นว่าเออตอนแรกคุณเจ้าเอ็นห้องน้ำมาเราเอาแป๊บหนึ่าตอนแรกเนาะเอเพิ่นมาเพิ่นเพิ่นตกลงมาเพิ่นเช็ดอยู่บ่เราเอาไวเช็ดเอ็ดตกลงเราทามมือนั้นครับเราบายจะเย็ดบ่ห้องน้ำเออเอ็ดเราเอาสามคนเราเอาเอ็ดใบโดยสามคนแรกแต่เพิ่นจะเช็ดจะคนนะแต่วันมุ้นราคาค่าจ้างตัวเลข เพื่อนได้แจ้งมาอยู่บ้านวัดเทอดาเราบได้ทามึงคือว่าเบาเบาอันนั้นจะเคยเอเทเลอร์แล้วห้าล้านก็ได้สี่ล้านก็ได้แล้วว่าอิงตามเจดีเฮหกล้านก็ได้เหมือนแบบมาเก้าล้านเฮาเฮาบ่เคยปื้นแล้วว่าเฮาก็ย่านปื้นมือนั้นเก้าล้านมือนั้นแล้วเราะโดยมัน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 บ่มีอ่าประมาณห้าล้านนี่ก็ถือว่าอ่านี่แหละห้าล้านหกล้านถือว่าแพงแล้วยพี่น้องน้ำนี่พี่น้องเอ้ย เราเพิ่นมาเพิ่นอยากเฮ็ดยูเนาะโดยเราว่าเช็ดเราว่าฮาลานก็เอ็ดเราบ่กชำนันก็ชมแล้วเราบอกมือนันเกาลานเ้าก็บบก้าอย่าโทรเบ้างหรอโดยพอพอพอเพิ่นฝากเงินมาให้ลุงนั่นอ่ามันมันซื้อของซื้อยังมาอะไรมันเหลือบ่ฮอดอ่าอันนี้พอมาเฮซ้ายเ้าก็บฉันได้สั่งมาหน่ะไม่บลาบมาสั่งผมมันยังขาดหลายอย่างพี่นเอาไง เรื่องอุปกรณ์นี่ก็คือมันขาดแต่เฮก็ซ้ายเฮซ้ายมาคือให้เพิ่นลุยเลยมือนงแต่ว่าแต่ว่าเราเลี้วได้นาะเห็ดเฮื่องน้องอันสาวผู้ไทยเนาะแล้วได้ยังไงยแก้ลูกเอ้แก้ลูกละมาพิมได้แคมป์เอาทางกันว่าบอเกียงกับอันลูกสองคนเป็นไงฮะมื่อไงอันผู้อายไปหากินแล้วผู้อายไปหากินอีกโดยไปหายังหาปลาไปหาชะไปหาปลามาหาซะปลาโดยโอ้ผู้น้องได้ชนะผู้น้องไปดินโหน พุณพ่อพูดไปเบ้างชวนมันต้นยันแบ่ต้นเออเอ้าเดี๋ยวขอโทษขอไผ่น้ำเจ้านี่อยู่กับไครเสมอนี่ยเราอยู่พอดีเอาอยู่สองคนกับลูกนี่โดยเออปวดเราโทษแล้วปวดเราไปเฮ้ยมาอย่างนะพนวดเราโทษแล้วโทษนั่นได้เลยน่ะโทษกินยานี่แหละอ๋อว่ไงบ่อันอันติดยาแแม่ล้วติดยาเสพติดเพิ่นจับไปโดย เราพอกินยาแล้วเราหาเองข่าวข่าวนำเราหาเองพวเราหาแต่กินไม่ชื่อนะโดยโดยมันนี่เนี่ยพึ่งถึกจับป่ะเนี่ยโดยอ๋อผู้ชายแล้วเราผู้หญิงก็เราล้วโดยผู้ชายกับแม่เจ้าของผู้หญิงเป็นเจ้าของโดยโดยเมื่อวานนี้เลขพลออลงคืนนี้เลขหน้า นางน้ำนางน้ำตัวเก่าเม่เเ่ามาถามเฮาว่าเลขย่างยอนาเขาบ่กมันบอกเรงเลขใหม่แม่เอ้ยเลขเก่ามันเราไม่ได้บอกตัวตกพันกัมันไม่ได้บอกว่าเลขออกตัวนี้ลุงเนี่ยพันได้เล่นน้าลุงพันได้เล่นน้าลุงไปซื้เลขปลาเลขหน้ากัไปซื้อพี่บ้าพี่โบสร้างมันเถอดสร้างมไม่ถอดเฉพาะเรื่องเลขต้องหวยช่วงช่วงนี้เย็บเสร็จอยู่ช่วงนี้นะอ่าเนาะไอ้ไผ่เคยรวยน้ำหวยพี่น้อกไงบ่มีหรอกอ้าวเนาะนางเนาะอีฬาซื้อยังลูก น้องแก้วมานีมาดินคุ้มือม,มาดินคุ้มือสิเจนี่นนคุมือ,อเนาะกินข้าวแต่พี่เออมื่อไรเมียเราแม่เราไปหากินเจนเรามากินข้าวแต่<ด>พี่นัดช่างมาพี่น้องให้ลุงกะนี่แหละอ่าซื้อข้าวต้มขนมซื้อขนมซื้ออ่านมมาฝากหลานๆอ่ากับสีสังเฮสังชายมาเท่เลยมื้อนี้เพราะว่าแต่ลุงสิไปอันว่าแจ้งข่าวดีทั้งเอื้อยอันที่เจ้าพาไปหาเมื่อนั้น เออเรานั่นลราบ่เฮ้ยมีเราดีใจแลยแบบนี่เรามาจมด้วพี่เราให้เลยเราให้บ่โดยเออมุชาวนี่เราไปขายน้ำมันแต่ชะแล้วเราชื่อเข้ามาแล้วค่ะโอ้ยโดยเราก็ไปหากินน no ้ำกันเมื่อวานนี่บ่าม่ชื่อนี่นี่นราเปล่าเปล่าเปลาเปล่าพี่เราไปหาปหปลานทำกันเราให้เลยทางเบาเกียงนะมาแต่ไทยเด้อโดยสบายดีมาแต่คนตายเลยมาแต่คนตาย อ๋อมาที่ขึ้นดีโดมาที่ขึ้นดีไปส่งสก,กาลบ่ดีกว่าส่งอะไรแล้ววานนี่ไปส่ง <ไป S 3> วยานนี่ส่งวานนี่โอ้แต่เผาเดินยืนยืนตรงเขาอืออ่ะบอกบอกขออนุญาตนะบ้านนี่นี่เพิ่นเผาบ่เอกดีกว่าฟังบ่ฟังเอาอพังเขามีแต่ฟังบ่ดย,ดยบ่ได้ปะกลคืนเราไปยืนตรงเขามไม่ได้ยนตรงเขาเลยเกว่าจักมือจักมือป่ะนี่ห้ามือพเดีโล่สีมือสีมือห้ามือกันยิงเลยห้ามือ นี่ค่มือผู้ชายซีมือโดยโอ้ยโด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 ยถมว่าบปกนไงวะอยู่บ้านลุงหมดตาได้หามไปประชาเผาเลยพี่น้องเลียวก็จบแบกปืนเช้าไปเก็บไปกัดเก็บไปสามมื้อก็ไปทอดก็แล้วอันนี้นีแต่ฟังเนาะฟังกระรินกระรนน้ำเขาก็คือนเดี๋ยวกระรินน้ำเข้าประเด็นน้ำพีนะวะว่อยู่เฮือนเขาอ๋อใครอยู่ชนะนี่ก็ไปเล่นที่ชกผู้ชาวเอนะ พูดโพ้ักรสนอกอ่าไปฟังเลยังไปเรีนนี่ยูปราสาผู้บ่าวเอาป้าสาบานนี้อยู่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 ใส่พักเกียเคยได้บาลุงเงยบังเตื้อเกอนน้องชาวก็หอด้วยเนเก่าน้งชาวโดยโดยบอกเกียงเคยเห็ดยูปบ่ขางัวนี่คือเออคยเห็ดยู่อ่อจงัวเมอเม่ือเมื่เื่อเมเมล่มือเเ่้ม่เมืื่อ่อ่เมี๋ยเมื่่ากัน่่าเ่อเ่อเ่เืเขอ่เเ่ออเ โดยเอามาเคีงเคยเห็ดจ mm ีดอกไข่หวานเนาะเคยเห็ดบอนี uh like Then, ่นี่ไปเผาไปเผาเนาะจัดการเนาะเจ้าน่ะเผามาใส่น้ำเกลือป๊อพี่น้องไงกะละมังนี่กับใบให้ร้านอาบตัวนั้นกับใบให้ร้านอาบตกลงเงินซืดินเลยเลงเงินเต็มเลยย่าโมเมนต์ดินไม่ได้ซื้อดินนะไม่ซื้อบ่ไม่ได้ซื้อดินข้าวไม่ยั่งเลย เออไปไปสอดน้ำกันโดยกับแม่น okay. mm? <im chez arrivé> yeah. uh, no. uh. ั่นไงบ่แม่นเลยแล้วแล้วอย่างนั้นให้ละให้แลบอโอ้ยยี่ได้แบบเจ้าไปได้ชเดฉดกว่าเฮาก็แบบนั่นปพื่อปลาเออครับบอดเท้นขวาชูชูครับบมือหนาก็ได้อันนั้นดินที่เราอยู่เรามรนเวณขึ้นบริเวณดินเราบ่จ่ะเราแม่นดินเจ้าของเขาอันนี้เฮือนเลื่อนต้นนั่นให้เดือดเฮือนโตไปตุบเล่นหน่อยอันโดยโดยเออ ดินดินเขาคื้กันนั่นกันเนาะเราก็อยู่น้นขาวอ้ลุงกคคิดว่าดินอ่าเห็นเห็นแล้ปุ๊กนั้นอ่านี่น่นคือปุ๊กของเขาอาอยู่ดินขาโดยโดยอ่อย uh. oh. ู่ด oh. okay. ินเพลินเนาะแก้ขนมมาเน็่เห็นเห็นแบ่งกันกินละกินขนมอ่ะโดยอ้าวแกมานี่เลยนี่น้องเอ้ยน ถนบ้านเฮาอีลาอันมากินแล้วก็อีลาก็เก็บจ็บเชือถุงมันจูดไฟเออแม่เอวดีเดยบึ๋งเม่์ฮักเก็บอ่าจักแห่จักชายเป็นคนจิมพ์ชงจักมุงโอ้โหแห่ชายยังแพงเถอะบกป้อหลังหนึ่งสองล้านเฮ่ยนางตุ้นไปบอกเูื่อนบิดลุงเบอร์ตะแลงงานวันหนึ่งเรามาแล้วว่ามีแล้วว่านันดินแห่บอกมีแล้วบอกเบอร เอาว่าว่าลุงไปช่างแล้วว่าจักทรายทรายบูจักมาลุงว่าว่เมื่อสามลานสามลานชงชงดังพี่น้องอ่าแพงอะไรเนอะกว่าแพงเลยลุงบูจักมันจุดมันอยู่ดินดินแห่วะนะเอ้ากับมันแพงแต่งแพงอ่าเคียงก็เห็นว่าอันทั้งตะปูมันอันเอาเอาเข่าทั้งไฟกันเนอะน้องเดี๋ยวอันอันนี้ไลยเห็นว่ามันมันอันดูกเต้าเหยียบมันพอแห้งอีกแล้วเจ็บปวดอีกแล้ว ไปชงพีเทิงไข่เลยให้เจ้านะแม่แหละเออเจ้าก็ไปขึ้นกันบ่เอาไปชงโอ้เกียงเอาลูกเกียงบ่เกียงไปกลางคืนกลางเงนเราจะนอนจะให้ลูกเอาไปชงช,ง,ชงการอ๋อชงชการชงชการโดยมันเปนชงชงการนะชงชการอันนี้เลยอ้าวพี่น้องเงยนอนอ่านี่ก็คือทางพ่อกับแม่เราอยากมาเล่นให้มันแลี้ยมันทัว่อของน้ำของนในนี่แหละ อ้คิดวา่าวเพป็นเฮ็ดเฮ็ดบดล่ะไงป๋าน้องบดล่ะเราเคยเอ็ดนะเราเอาเอาบกฮอดอาทิตย์หนึ่งเราเอาหกมือใช้มือก็แล้วเราเอาเราเคยเอ็ดเด้ดยมันไม่ยากรแต่พอเครื่องมันมาครบแล้วพี่น้องเอ้ยเราเคยเอ็ดเครื่องมันมาครบเมื่อไหร่กันชิบชันอย่างเราเอ็ดได้เลยโดยโดยอ่าเจ้าบอกเพิ่นได้ว่าเสาหนะให้คุดลงไปหาซิบเส้นเนอะให้มันตั้งขึ้นไปให้มันเดือดสองแมตหาซิบน่ะโดยอ่ให้เป็นคุดลงเรื่อยๆเติมแน่นะเฮ็ดมองได้กับเจ้าก็ เลือกเบิ้องมาเช็ดมองได้เห็นไปมใครลูกชายจะไปแล้วแซ่บปะล่ะแซ่บปะแซ่บ่ไอ้่ๆเพิ่อนม่นมาไปเล่นเหมือนเนะพุ่นทต่งพุ่นิีมอะไรแก่ไม่นี่พุ่นน่ะปุยไงเนี่ยไปหากินเพิ่นไปตะเก่าได้อยู่พ่อเราไปเราได้ที่ก็ได้เครื่องคู่ได้เครื่องคู่พูแม่แหละ เราชะนงนำน้อยบางทีหอดชองคุ่นำบางทีคุปลายปลามัาลายโอ้ยำยาปลาคอปลาดุกปลาเค็งปลาดุกปลาเค็งเนาะเพราะได้กินง่าง่ายใช่ไหมโอ้ยกาแฟลูกชายเอาไปเลยกาแฟกาแฟเอามาลูกชายเอาไปป้าแม่เลยแต่เพิ่นกระดุเนาะผู้ดุกกเจ้าเนาะเลยบอลุงมาเอาล่ะกินเลาวลูก ผูกกกแล้วเคยแม่เคยพาไปเอาไงตจะพาเพิ่นไปโดพาไปเพิ่นก็เลยอนว่าเรื่องเรื่องหาพี่น้องว่าไงเรื่องหาเลยก็เลยปิ้งกับลาวบุญญาปิ้งนะปิ้งกับลาวบุญญาลาออกทีมปิ้งแม่นิยานเลยลาวบุญาโอ้โดยโดยโดยพี่น้องเไงเขาน้ำจำปลายังไม่กินยี่บ่ตัวนะฮันเดย์ยังจำฮันเดย์รู้เป่าเขิงเออ อันว่าที่ลุงเอามาให้น้ำบอลนะนะเมและจอโเลยอ่ะเบิสนี่คือเบิสเลยบ่ดิเมนและอ้โดยโดยโดยพี่น้องเอลยจักได้จักมือนี่สัตว์ประมาณบูจักเราเคยมีข้าเปล่าบ่โดยโดยเออเอื้อยเอันที่นั่นมือเช่าแล้วไปขาน้ำไม้บ่โดยแล้วไปหาน้ำไม้ไปกับลูกเช้าลูกเช้าชองและวัวเราไปชงเราท่านมีมาเขา เขามาไปค้าในกัเรามาค่ะมาเลยเดมาไปค้ากันแล้วชื่อเขามาเลยแล้วชื่อแตนอกเลยเขาเพราะเราไปหากินน้ากันเราจิตจมจนให้ว่าอย่าให้ปาเอ้เขาก็คือกันอะไแเลาเขาทุกคือกันให้แล้วจนให้โดให้ไปน้าป้าน้ําลงนะแม่เลยเราจะมีปือไม่ก็บทกระโชว์แบบแบบน้องเนื้อโชว์กันเลยดูดู อ่าน้องหนอจักสีวานิชได้โอ้อยากต่อยอยู่แหละแต่ว่าอ่ามาจักสีวานิชได้น้อยสันน่นเนาะอันนี้แม่แม่เพิ่นก็ทั้งนี้กับทั้งแมทิดากับพ่อซิมกับซอยทั้งชิเจ้านะออแล้วก็อยากสืไปทั้งอื่นเน่สีแบงบอกทางรังอื่นเลยว่านทั้งนี้มันมันหมแล้วนะพง่ายาเจตนออาผู้ใหญ่เพิ่นเออพิ่นก็อยากให้มัน มันพอได้ยู่ขนาดน้องว่าง่ายซะเนาะเลยอ่ามีของน้ำของไงแล้วคาดชูพูดว่ามีเรื่องมีซานพอได้ตั้งรือเล็กน้อยอ่ไปกันยังดีนะว่าง่ายซะเลยแม่ะแตที่ได้ซ้ำได้ได้ไอ้กระโวยกล้ารับปากทุกเจ้าคือกันแน่ไอ้กระได้เลยได้เลื่อนได้ไอ้หน้าม่ได้ของน้ำของนายนี่ก็ถือโอเคเลยน้อยสันเนาะเลยการว่าง่ายคืออ่านี่ไหนพี่น้องเว้ทีเดียวก็คือเห็ดมันเห็ดอันนี้เอาย้ำนำเขาให้บพราะได้นำบ่เฮ้ย ยังมันตัววันนี้มนงนำเขาให้ปะได้เฮ็ดให้ยีปะเคยให้เฮ็ดยีปะให้เขาให้น้ำสิเคยเอ็ดเนื่อมาได้ทางอ๋อทางปลาเราซือไม่ใหญ่มาเอ็ดเลยนโอ้ข้ามเซไปี่มแต่ต้นไม่บิ๊กเลนหอรเนาะแม่เลย โอ้โตนมิกงาบอลตินดินในนั้นตีนผู้นม่เจ้าจด้ได้้มักลาเนียขามาหพีาเอ้ยฮ้นฮ้อนเดดทนคือดังไฟเจ้านอกได้เดกนาดังดจีเผานังเาได้ก็อันนี้ได้กัทุบหมอกเนาะบเคียงเนาะต้มมาเลยมาแลงกินเลวบาที่เหนียกิน้เลยยงช่องบาดนี่นี่ยังเกิดขึ้นพี่นอง สามสิบ<ส>ปิดหูดังปิดไผ่ปิดมันแล้วอ่จาจิ้นน้อยลูกจิ้นน้อยพ่อจิ้นน้อยแม่จิ้นน้อยลูกลอยก่งน,ลน,น,นแล้วอันนี้ผู้นี้จะปีแล้วอันผู้นี้ผู้้นีได้ละวักปีแล้วผู้นี้ได้โบหกบ่ฮเจ็ดปีบ่อันนี้นี่หกปีหกปีเออหกปีแล้วต่โตบวยง่ายเนาะฉันเนาะหกปีออปโตัวบค่อยง่ายคือแบบว่าเพิ่น Chắc sinh như thế này thì hơi khó khăn. Không nhạc một phim niệm, không là <fình> có phiền khó không? Không, không có phiền khó không? Không có phiền khó là mình có lẽ... có lẽ là... bố nhạc bố súng, bố anh ngại, sao phí đồng ý? Không, không có phiền khó là mình có lẽ... Thì chính là khán con bà bà... kín im non ưu ni hoài. Sát nào, sát nào là phô mê tia cà tám. Chắc là nó Sát nào, là นี่สางเข่าสีใสทองก็ยังบ่มีไอ้เนาะโน่นเดือนซีเดือนหามาหนีหิ้งลำบากไอ้นาะน้องเนาะโอ้เดือนซีเดือนหาให้กระทุกอะไรจะหยามอย่างทำไม่ก็มันยากเลยเนาะทำไมกับหายากโดยเฉพาะว่าแต่แรกยังให้เกียงออกถามเวียดได้ว่าชีให้ลาวเอ็ดเวียมาไปขอเอ็ดน้ำลาวเรายังฮับบ่อราบ่ฮับกะบฮหารับจ้างจีนอีแล้ว โดยโดยโดยตะกี้นั้นอ่าเอาขนามันมีเบี้ยแข่งเฮ็ดเลยเพิ่นสิโทรมาบุญหม่นะโดยเพิ่นบ่เพิ่นบ่โทรมาคือว่าบ่มีเราบ่ได้โทรเลยเออเราบ่ได้โทรเลยยันบ่มีเบียกละโดยเราให้ตะเกียงออกทามเบิ่งแล้วยันมีเบียกอืมไม่ได้เบียกกันแล้วโดยเพิ่นเบียกเฮ็ดละฮ้อนดิลูกเอ้ยกะอาบน้ำนอนอยู่นี่เลย ยามยามทิ้งเทียงชี้หยิบผาอาบแน้นำเลยบางเครือมันสบายเลยคนน่ะห้อนคือคั้งนี้ระวังในระวังอากาศเขาในอากาศนี่หนึ่งแม่รับแรกเลยคันห้อนกินน้ำในลายน้ำเขาต้องพยายามกินในลายน้ำหนึ่งอย่าขาดน้ำเด็ดขาดได้ขาดน้ำไหนไม่น่อยแหละเลขาขาดน้ำปุบแบบมันร่างกายครับปั๊บสภาพมันบวชันบวชเงื้อเขาออกลายด้โดยเอามาโตหนึ่งผู้ใดหันมาหนิเนี่ยเอ้าสี่ตีนกับโตสี่โตหนึ่งเด้่ยสี่ตีนเอ้อ ลุงเบิ้งนะเจ้าโดยมาแต่ชื่อยาชาวนางอะตาเคยตาเป็นยังนะใครจักบอกกินปลาแดกบ่กกินพิษบอกโอ้ดอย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 ประเดคเครียดยังคะบอกว่าลงเครียดนานาๆเอึ้งวะเดี๋ยวปลาแดกอึ้งปลาแดกอึ้งอะไรปลาแดกอึ้งเรากินเราแพ้อ๋อโดยโดยโดย น้องกินก็คือกันน้องแพะวัไใดน้องกินนี่เจ็บเตินโตเป็นมืออะไรอื่นนี่ได้แม่นเลยแต่บ้านลุงคือมักถึกเก่งๆน้องไม่บ้าคักแต่แบไปได้อื่นเป็นน้องบบมีผู้นี่ยังกินบลไหลเพื่อเอาไว่าอันอยู่อยู่ทั้งนี้ก็มีอื่นด้วกันมาเฉยมีมีบ้านเขาบ้านน้องบบมีบ้านน้องมีแต่เขตหน้าเขตน้อยกบมีปื้ดแต่ว่าอื่นนี่บบมีเลยเนาะอ่หายากน้องเลย เราอะไรก็ต้มเท่านั้นบางเกียงว่าชิลุงมามือ่อื่นนวะว่าว่าลุงมามืออา่อื่นเนาะตอนแรกลุงว่าชิมาตแต่มึอว่านน,าน,นี่ยว่านนี่ยมัยนเกิดลูกสาวบาเตียงก็เลยว่าเลยมาว่าเลยนัดเพิ่นโมเป็นซะสองกับซะสามป่ะเลยมาวันที่ซะสองพี่น้องเนาะอู้อันนี้ก็ได้ครูมือ,อเปิดน้ำเหมอเรามากินน้ำจ้ะพี่เพออ้อ,อเพิ่นมากินน้ำบ่แม่แล้วหน<อ>ันเลยอยากกินน้ำนานจักแบบไพบูชัก กลางคืนแล้วมานอนแต่พี่แหล่ะมานอนอยู่พี่คืออันแม่ล่ะคุณเจ้าเขามองประไล่เมาเลยเป็นเดินแมล่ะโดยโดยวิธีการก็คือเออเผาให้มันสีใหม่ๆเรียกเบาเกียงอ่แล้วเจ้าก็เคาะให้มันเคาะให้มันว่าฮักเครื่องฮักเครื่องหันมาที่นี่เดี๋ยวก็ต้มมาเนี่ยอ่าเปื่อยๆพี่น้องเอ้ยเจลบีที่กันบีขวดที่ลุงซื้อมาให้ใส่เข้าไปบาเนี่ย เอ้าแรนลงทุนหมดแล้วบอกเบา nhào ไม่ใช่ดินบอฮะไม่ใช่ดินเจ้าของโบโบได้ซื้อเพราะว่าเพิ่นมามันแพงพวกซิปล้านแพงในหอซิปล้านเนาะแพงมาชมดินนองในซิปล้านนะพ่อซื้อมันแม่คันชำดินนะพ่อซื้อคันซิปลานคันซชำดินเจ้านะเลยแต่ดันซิปลานมันหน่อยเดียวหนึ่งเนาะซิปลานมาหน่อยเดียวฮันเด้เครื่องค่าเชื้อเคลื่อนแก้วไม่นี่ก็ยังหน่อยหน่อยแก้วไม่นี่ยังดินเขาแก้วไม่นี่ก็ยังว่าซิปลาน เราก็อยู่ดินเขาปู่เราก็ได้เดือนน้องแก้วนี้นี่ได้แม่นอยู่ดินเขาปู่เราโดยโดยโดยโถือกระแม่ความลาวก็บพรเป็นความลาว์ว่าครึ่งหนึ่งข้อภาษาว่าครึ่งหนึ่งจักว่าวม่ยังประชาละเทิงในปุ่นกันลูกลาวนี่แหละเป็นว่าวอะโดยลูกชาวเป็นว่ากว่าแม่นเลยอีลาว่าวว่าประชายังอีลาหนะภาษาภาษาไทยแม่นล ชาละเทิงละเทิงก็เราเป็นพี่ชายพี่ชทยก็เราเป็นเออพี่ชทยก็เป็นนันลาวลุมก็เป็นโดยโดยโดยฮะพี่น้องเลยหันมาทันนี้ก่อนบาทที่นี่มาหาของกินก่อนบาทเลยที่จริงเจ้าของนี่ได้มากโอ้หนิงนเจ้าอาข้าเผาดีๆทุบทุบไปนี้ทุบตีนไม่ออกนะเมื่อกี้มาทุบไี่ออกก็เลยต้ม้อบาทที่นี่เคยเห็ดบ่มามต้มหนึ่งเคยเคยอยู่เนาะ ดย้ยเผาแล้วขูดพี่น,อน,น้องในในเผากัค้างไปขูดอันว่าแม่นต้มใส่เกลือต้มชั่วโมหนึ่งเคาะๆนี่ต้มเชมโมหนึ่งต้มจกโอ้ต้มเสร็จทีตอนนี้นี่พูดแล้วพี่น้องประมาณหกม้งแรงยังกินบาดที่นี้เปืป่อยๆด้ยมาเมื่อกี้กับมาสั้งเฮสั้งทรายเพื่อนแหลกมาคุยค่าสร้างคันว่าคันเพฝนตกลงมาเฮ็ดแล้วลุงชิดเด็บเป็นว่าฝากเงินไว้ด้วยเจ้า้พี่น้องเอ้ย จักน้อยเฮ่สายพันมาขันมา,มาพันมาทู่หาลุง่งในด้วยสันเด้ดอเพราะว่าเฮ่กับสายพันบอกว่าประมาณประมาณประมาณบ่ใบสามใบสามใบสี่ไปสัน่นปาพูดอะไรพี่น้องให้ลุงสีออกไปหา,าล่างหน้าล่างตาก่อนบวายห้อนแห้งอีหลีรอสุดพี่น้องเนาะเอ้านาะพี่น้อง,อองสำหรับคลิปนี้กันี่แหละเอา้าสบายดีพี่น้องเด้อโดยโดย มาเยี่ยมมายามทางอันนี้มาแจ้งข่าวดีอันว่าทางเรือเอ่อ,อือยๆเพื่อนน้ำพี่น้องไอ้มีแนวดีได้เหมือน่เดิมเป็นธรรมดาเลยไปไไไแล้วนเลยป่ะโดยวสิไปเยือนเราอะไรเนาะไปแล้วโดยไปเลย,ยเลยูกไ,ไปเดียววะเอาเจ้สาสาิไปกับไปเออไปเดียวสิไปเดี๋ยวไปเนาะโดยไปกับไปไปพี่น้องไปอ่ะไปพ่อไปพ่อเอื้อยๆเพื่อนก่อนหาจากไหนก็รุ่งก็ต้องกราบขอบุญขอบคุณเน้อทางอ่าพ่อศิบนาเมธิดาเนาะพี่น้องให้ลุงซื้อขนมนุ่มเนยมาอ่า ให้ลูกให้หลานกินนะพี่น้องขอบุญขอบคุณอยู่ดีมีแห้งจะเจ็บจะจนนะพอเดอร์แม่เดอเอาสำหรับคิ่นี้ไปแล้วพี่น้องบายบายสบายดีเดอ้อยองเดอ้อ